สินเชื่อน้องใหม่จาก First Choice เป็นสินเชื่อ เพย์พลัส เป็นสินเชื่อดิจิตอลสำหรับคนที่อยากจะกู้เงินไม่ได้เยอะมาก ใช้สะดวกกดเงินสดได้ทุกตู้ เอ ที เอ็ม ผ่อนสินค้าก็ได้ สมัครง่ายไม่ใช้เอกสารแสดงรายได้ ถ้าเพื่อนๆสนใจลองฟังรายละเอียดในคลิปนี้ก่อนได้เลยค่ะ จุดเด่นของสินเชื่อ First Choice เพย์พลัส วงเงินเริ่มต้น สามพัน บาท ใช้บัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถสมัครได้ ให้วงเงินสูงสุด สองหมื่น บาท เป็นสินเชื่อสำหรับคนที่กำลังมองหาเงินก้อนเล็กๆ ไม่เยอะมาก ผ่อนได้นานสูงสุด ห้า เดือน สามารถผ่อนแบบไม่ใช้บัตรเพียงสแกน คิว อาร์ Code ผ่อนจบไวณร้านค้าที่ร่วมรายการได้เลย และที่สำคัญสามารถกดเงินสดได้ถ้าเราต้องการเงินสดทันที ผ่าน UCash ต้องใช้เงินด่วนก็สามารถกดได้เลย สำหรับใครที่ต้องการเงินไม่เยอะ เรามาดูรายละเอียดการถอนเงินสดกันดีกว่า สำหรับยอดการเบิกถอนเงินสด ถ้าต้องการเงิน สามพัน ผ่อน ห้า เดือน จะต้องชำระเดือนละ หกร้อยสามสิบแปด บาท ถ้าผ่อน สาม เดือนจะต้องชำระเดือนละ หนึ่งพันสี่สิบสอง บาท ถ้าเราถอนเงินสดมา ห้าพัน บาท ผ่อนชำระ ห้า เดือนจะต้องผ่อนเดือนละ หนึ่งพันหกสิบสาม บาท ถ้าผ่อน สาม เดือนจะต้องผ่อนเดือนละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบหก บาท และถ้าเราถอนยอดเงินสด หนึ่งหมื่น บาท ผ่อนชำระ ห้า เดือน จะต้องผ่อนชำระเดือนละ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก บาท ถ้าเราผ่อนชำระ สาม เดือน เราจะต้องผ่อนชำระเดือนละ สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม บาทค่ะ ยอดตรงนี้ก็จะเป็นทั้งยอดเงินต้นรวมทั้งดอกเบี้ยนะคะ เพื่อนๆดูได้เลยว่าถ้าเราอยากถอนเงินสดประมาณ สามพัน ห้าพัน หนึ่งหมื่น บาท แล้วเลือกชำระ ห้า เดือนกับ สาม เดือนจะต้องจ่ายเดือนเท่าไหร่และเสียดอกเท่าไหร่ค่ะสำหรับใครที่ต้องการเงินไม่เยอะนะคะ ก็ลองเป็นตัวสินเชื่อ First Choice เพย์พลัส ได้ ให้วงเงินเริ่มต้น สามพัน บาท ใช้บัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้น ก็สามารถยื่นขอสินเชื่อได้แล้ว แล้วที่สำคัญสินเชื่อตัวนี้ถูกกฎหมายด้วยค่ะ คุณสมบัติสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสมัคร หนึ่ง เป็นบุคคลสัญชาติไทยอายุ ยี่สิบถึงห้าสิบห้า ปี สอง มีรายได้ประจำที่ หนึ่งหมื่น บาท หรือมีเงินหมุนเวียนในธนาคาร สองหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน ไม่มีประวัติผิดนัดชำระหนี้หรือมีหนี้สินคงค้างสำหรับในเรื่องของเอกสารเพื่อนๆจะต้องเตรียม หนึ่ง เลยนะคะ เริ่มดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน YouChoose ก่อน สอง ใช้บัตรประชาชนตัวจริงของเรา และจะต้องมีโทรศัพท์ และเบอร์โทรศัพท์นั้นเนี่ยก็ต้องเป็นของผู้ที่สมัครเองเท่านั้นนะคะ ขั้นตอนการสมัครง่ายๆ หนึ่ง พอดาวน์โหลดแอป YouChoose มาเสร็จก็กดเข้าไปในแอป กดเมนูสมัครบัตรต่อมากดเลือกเมนูสินเชื่อส่วนบุคคล สาม กดเลือกสมัครบัตร ต่อมากดยอมรับเงื่อนไขแล้วติ๊กถูกให้หมดและกดถัดไป ต่อมาถ่ายรูปบัตรประชาชนสแกนหน้ากดยินยอมและเปิดเผยข้อมูล ถ้าเราไม่กดเปิดเผยข้อมูลเราก็จะไม่สามารถสมัครสินเชื่อตัวนี้ได้ค่ะ ต่อมานะคะให้เราทำการยืนยันตัวตนผ่านกรุงศรี iConfirm ส่วนสุดท้ายนะคะจะเป็นการสมัครแล้วก็ได้รับอนุมัติเงินเข้าบัญชี เขาจะบอกเลยว่าเราได้รับอนุมัติวงเงินเท่าไหร่ เริ่มต้นก็คือ สามพัน บาทสูงสุดได้คนละ สองหมื่น บาทเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆได้รับอนุมัติแล้วยอดเงินสูงกว่าที่ต้องการสามารถปรับลดได้นะคะ แนะนำให้กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหว เพราะว่าอัตราดอกเบี้ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจ โดยอ้อยจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้ ใครที่เคยกู้แล้วหรือกู้ผ่านคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์ให้อ้อยและเพื่อนๆคนอื่นฟังบ้างนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ